กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมต้อนรับด้วยนะครับเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ ROSE กับ LISA แล้วกันนะครับโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า ROSE skill dance พอๆกับ LISA เลยหรือเปล่า แรกๆผมดูคลิปต่างๆแล้วสะดุด LISA ที่สุดแต่ดูวนไปราวๆ 20-30 รอบเริ่มชินเริ่มไปสังเกตคนอื่นบ้างแชยองเทคนิคอาจจะไม่แพรวพราวเท่า LISA แต่เอวกับสะโพกนี่วินอยู่นะสายสะโพกแล้วชัดมากๆ feeling แบบ girlish LISA จะให้อีก feeling หนึ่งคือ swag cool เท่ๆพอหลุดจากวงเวียน LISA ไปได้นี่พิจารณาดีๆคลิป Dance Practice แชยองเต้นดีมากคือพอๆกับ LISA เลยดีกว่าบางท่าด้วย ดู V Live เธอบอกว่าตอนเข้ามาเป็น trainee แรกๆไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการเต้นเลยใช้เวลา 4-5 ปีพัฒนามาได้ขนาดนี้สุดยอดเลยนะ ผมเต้นไม่เป็นนะครับผมดูอย่างเดียวขอความคิดเห็นหน่อยละกัน ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ROSE ได้หุ่นตรงสะโพกกับเอวทำให้ลายเต้นเฉพาะตัวเลยดูเด่น การ step ย่ำเท้าโยกสะโพกผิวกับออกท่ารวดเร็วทำให้เป็นเอกลักษณ์ประจำตนเองทำให้ลายเต้นถือว่าเด่นไม่ซ้ำใครในวงการเลยแต่ถ้าด้านการเต้นตามมาตรฐานแม้กระทั่งเทคนิคพื้นฐานเรื่องคมเป็นรอง LISA กับเจนนี่ถ้าใครเต้นเป็นหรือเคยโคบพอจะมองออกเวลาแกะท่าให้แกะจาก LISA กับเจนนี่จะลายชัดเจนเข้าใจง่ายสุดของ ROSE จะล้นๆดูลำบากมากถ้าวัด skill ต่อ skill ยังเป็นรอง LISA อยู่ที่ด้อยกว่าคือการใช้ศอกข้อมือนิ้วคอหัวไหล่อกและพวกท่าที่มีการเคลื่อนไหว 4-5 ส่วนพร้อมกันจะดูต่างกันอยู่ แต่ดูจากงาน fancam คนที่พัฒนาไปไกลคือเจนนี่เวอร์ชั่นตั้งแต่เริ่มออกงานแจกรางวัลหรือนีนี่ 2017 มีการอัปเกรดลายเต้นของตัวเองให้ชัดเจนขึ้นมากโดยเฉพาะท่าที่จะใช้แรงจะออกท่าแบบหนักหน่วงโดยเฉพาะท่า trick เห็นแล้วสะพรึงมีการวาดร่างมือแขนทวงท่าเพื่อเพิ่มเสน่ห์โดยการเล่นจังหวะเคลื่อนค่อยๆช้าละมุนให้ดูเซ็กซี่ขึ้น คือนางเริ่มโพสท่าเป็น ส่วน LISA เป็นคนที่เกิดมาเป็นนักเต้นต่างกับคนทั่วไปที่ชอบการเต้นเลยอยากจะเป็นนักเต้น LISA มีพรสวรรค์และลายเต้นที่ไม่เคยเจอมาก่อนในวงการเคลื่อนไหวร่างกายทุกสัดส่วนได้สมบูรณ์แบบเต้นแบบนิ่งๆพลิ้วๆ ต่อด้วยท่ายากแค่ไหนก็เต้นไม่มีติดขัดทำให้ดูลื่นไหลชิวๆเรียบง่ายเสน่ห์เหลือล้นจริงๆแล้วเทคนิคถี่ยิบประกอบการรู้จักโพสท่านางแบบทำให้ดูมีความมาด swag สวยงามเหลือล้นเป็น main เต้นขณะที่จีซูยังแซวเลยว่า ไม่ค่อยเห็นเต้นแต่เต้นเก่งสุด แม้จะมีแอบแอบฝึกบ้างในห้องน้ำก็เถอะ <laughs> พี่ชายคนโตหรือจีซูยังติดนิสัยท่ากระโดดย่องย่องแบบเด็กน้อยกับไม่ค่อยโยกสะโพก แต่ที่สำคัญออกท่าไม่ค่อยมีพลังทำให้ลายเต้นดูตลกตลก ไม่ทะมัดทะแมงประหนึ่งดั่งผู้ชายมาหัดท่าเต้นจีจีก็มีปาน แม้จีซูจะมีพัฒนาการแต่คนที่เต้นส่วนใหญ่ถ้ายังดัดจริตเดิมอยู่ แบบนี้ทำให้ก้าวข้ามขีดความจำกัดยาก หลักๆมาจากตั้งแต่เริ่มหัดเต้นแล้วฝึกพื้นฐานมาไม่ดี หรือร่างกายไม่เหมาะกับสายเต้น เช่นเหนื่อยง่ายเลยทำให้ร่างกายต้องออกแรงน้อยนะฮะ ความคิดเห็นที่2นะครับผม เมื่อนักเต้นเชี่ยวชาญถึงจุดๆหนึ่ง มันยากที่จะบอกว่าใครเก่งกว่าใครแล้ว เพราะลายเต้นจะเกิดความเฉพาะตัวของคนคนนั้นขึ้นมา กลายเป็นเต้นในแบบของตัวเองไปแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นๆชอบลายเต้นใครมากกว่ากัน หรืออยากดูลายเต้นไหนมากกว่า บางทีเราดูจีซูก็เพลินดีเหมือนกัน ถ้าพูดถึงทักษะการเต้นที่เกิดจากการฝึกฝน ในเพลงเดียวกันเราว่า ROSE ดีพอๆกับ LISA เลย บวกด้วยจริตรูปร่างที่ผู้หญิงมันสร้างความเฉพาะตัวอีกแบบที่น่ามองเช่นกัน แต่ LISA มีอะไรบางอย่างที่ฝึกเอาก็ใช่ว่าจะมีได้ ติดตัวอยู่นะฮะ นักเต้นหลายคนที่ทักษะและเก่งกว่านี้ก็ยังไม่มีเลย นั่นคือตอนเต้นมีออร่า eye catching สูงมากๆ ดึงสายตาเราให้มองเขาตลอด สิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับความ skill และความเก่ง จะเห็นได้ว่าสมัยเด็กๆ น้องไม่เก่งมาก แต่ตอนเต้นน้องก็ยังดึงดูดสายตาคนได้ แม้แต่ครูน้องยังพูดถึงเลยว่าตอนเด็กก็เป็นแบบนี้ ซึ่งเราว่า YG มองเห็นสิ่งนี้ จากที่ไม่เคยมีเด็กต่างชาติมาก่อน ก็มี LISA เป็นเด็ก train ต่างชาติคนแรกของบริษัทเกิดขึ้นมา สำหรับทั้ง 4 คนการซ้อมเพลงเดียวกันมาเป็นร้อยๆครั้ง น่าจะเชี่ยวชาญในเพลงตัวเอง ใกล้เคียงกันอยู่แล้วล่ะ ที่เหลือคือความเป็นตัวเองที่สื่อออกมาว่าจะชอบแบบไหนกันบ้าง ความคิดเห็นที่ 3 นะครับผม เรื่องการเต้นภายในวงมีคนพูดไปแล้ว และเราว่าเรื่อง skill การเต้นน่าจะต้องดูจากการเต้นในเพลงอื่นๆ หรือแนวอื่นๆด้วยหรือเปล่า ว่าใครมี skill ดีกว่าใคร ใครเต้นได้หลากหลายแนวมากกว่ากัน ลิสเรียนเต้นมาหลายแนวตั้งแต่เด็กๆ B-boy รำไทย หรือเต้นแบบหางเครื่องก็เคยเรียน มีคนเคยบอกว่าน้องเต้นและรำในงานโรงเรียนบ่อย เป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่เด็กๆ และเหมือนว่าลิสจะเป็นคนคอยดูแลเรื่องการเต้นของคนอื่นๆในวงด้วย มีครั้งหนึ่งตอนอัดรายการ คนที่ได้เข้าไปดูบอกว่าน้องจะเป็นคนคอยดูว่าใครเต้นถูกหรือเต้นผิดนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ทุกคนแนวเต้นเป็นของตัวเอง เก่งทุกคนมองแบบเพลิดเพลิน ผิวไหวให้ดู ROSE มองแบบ charisma จะจัดสะกดสายตาให้ดูลิส มองความ cute บวกเซ็กซี่ มองตาม inner เจนนะฮะ แต่ถ้าพักสายตาชวนมาอมยิ้มกับแนวทางเลือกของจีซู จังหวะเต้นลนๆนี่ขำก๊าก ใส่หัวปนเอ็นดูเวลาเห็นหน้าตาซีเรียสตอนเต้นของจีซู ROSE เต้นข้าง LISA แล้วไม่ดับและยังแย่งซีนได้บางจังหวะจนคนอื่นออกปากชมถือว่าเก่งมากๆแล้วเทียบจากงาน SBS กาโยที่ LISA ไปเต้นบนเวทีกับวงอื่นนางเด่นจนแย่งซีนคนอื่นไปเกือบหมดทำให้รู้สึกว่าคนที่พอจะมีสไตล์การเต้นที่พอจะแย่งซีน LISA ได้ก็คือ member ร่วมวงอย่าง ROSE กับเจนนี่นะฮะ ไปต่อกันที่ด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เราไม่มีความรู้เรื่องเต้นนะใช้ตาดูอย่างเดียว แชงเต้นดีก็จริงแต่ยังดูออกว่าไม่เท่าลิสเพราะบางท่ายังไม่สวยเพียงแต่เป็นคนก้นงอนถึงตัวเล็กแต่ดู V shape มากกว่าลิส บางท่าเลยดูเพลินดูลื่น เวลามองท่าที่ต้องใช้สะโพก ROSE จะดึงดูดสายตาเรามากแต่กับท่าอื่นๆเราว่าน้องยังดูลนๆอยู่บ้าง ตอนที่ดูภาพรวมเต้น4คนเรายังจับไม่ได้แต่พอได้จับสังเกตทีละคนจริงๆ ROSE แอบเต้นไม่เป๊ะบ้างเหมือนกันจะไม่ขอพูดถึงพี่ซูแล้วกันนะไว้ฐานที่เข้าใจนะฮะ เจนนี่เองก็ด้วยแอบมีไม่ทันจังหวะบ้างบางท่าถ้าจะแกะท่าเต้นของวงต้องแกะจาก LISA เท่านั้นเพราะลายเต้นดูคมที่สุดในวง นอกเรื่องนิดนึงนะถ้าตอนนี้ต้องโค้งตัวตอนจบ Look at me อยากให้ทุกคนเหยียดขาตรงแบบ LISA มากๆชอบท่าตอนนี้มาก แต่เห็น LISA คนเดียวที่ทำขาตรงๆได้แบบนั้นนะฮะสรุปชอบท่าเต้นของ ROSE ที่เน้นเอวมากๆเพราะน้องก้นงอนเวลาใส่เอวสะโพกน้องสวยสุดๆเคิร์มมากกับสะโพกผิวๆของน้องส่วนเจนนี่กับจีซูเราไม่ค่อยถูกจริตกับการเต้นของน้องเท่าไหร่ สำหรับเราเจนนี่ดูเต้นรนเกินไปในบางท่าทำให้ดูแปลกๆแต่ชอบสีหน้าน้องเวลาเต้นมากดูเซ็กซี่มากๆเลยส่วนพี่ชูก็ดูเต้นแข็งๆยิ่งท่าที่ต้องใช้หลายๆส่วนพร้อมกันนี่โก๊ะมาก แต่พี่แกเป็นเรียกรอยยิ้มจากเราได้ทุกครั้งที่ดูพี่แกเต้นน่ะน่ารัก น้อง LISA นี่เต้นได้คมและสวยมากๆดูแข็งแรงและน้องดูเต้นได้ธรรมชาติที่สุดในกลุ่มเราแอบคิดว่าน้องเต้นได้แรงและสุดมากกว่านี้แต่อาจจะเพราะถ้าน้องใส่สุดแรงแล้วจะกลบคนอื่นหมดน้องเลยดูเต้นแบบชิวๆชอบความใช้เท้ากับมือที่สัมพันธ์กันของน้องมากๆรู้สึกเหมือนน้องเป็นคนที่มีจังหวะอยู่ในหัวใจเต้นท่าที่ต้องใช้มือและเท้าไปพร้อมๆกันได้แบบลื่นไหลสุดๆดูไม่สะดุดเลยนะฮะ อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เราดูคลิป Dance Practice หลายรอบมากแยกดูและจับการเต้นของแต่ละคนหลายรอบเลยไม่รู้ว่าสีคิดว่าลำดับการเต้นคือ ลิสแชงจักกี้ซูที่ให้แชงนำเจนเพราะมีบางครั้งสเต็ปที่ขาของเจนไม่ได้ มันไม่มาท่าไม่ครบเช่นท่าไหนที่มันต้องเร็วๆมาทั้งแขนและขาเจนไม่สามารถทำให้มันไปพร้อมกันได้เหมือนแชงและลิสบางครั้งจีซูท่ายังเป๊ะกว่าแต่พี่แกแค่เต้นออกมาน่ารักเฉยๆ ROSE เต้นดีและท่าครบไปพร้อมๆกับลิสลิสไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องเต้นนะฮะ อีกความคิดเห็นนึงแล้วกันนะครับผม ROSE ได้คะแนนตรงสะโพกดึงดูดมาก แต่ถ้าเต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เต้นยังไม่สุดนะฮะ ลุคเซ็กซี่เซ็กซี่ช่วงดีชอบลายเต้นเจนมาก แข็งแรงมากๆ ไม่แก่งมากเกินไป มีจริตชวนมอง อาจจะเป็นเพราะชอบหุ่นเจนด้วยกำลังสวยพอดี ส่วนตอนนี้ต้องยอม LISA จริงๆ มองว่าท่าเต้นของ BLACKPINK ง่ายไปสำหรับ LISA ตอนเต้นเพลงรวมก็เฉยๆ ไม่ดูเด่นกว่าคนอื่นมาก พอท่าเต้นโซโล่เท่านั้นแหละ โอ้ นึกภาพไม่ออกเลยว่าคนอื่นจะเก็บได้เท่านี้หรือเปล่า ท่าเต้นบางท่าคือทำออกมาได้สวยงามจริงๆ ไปดู cover ก็หายากมากที่จะเต้นท่านั้นออกมาได้สวย ก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ